สำบายดีพี่น้อง สิกลับบ้านติลูก
แม่นค่ะ
สิกลับบ้าน กลับบ้านไสโคราช
แม่นจ้ะ โคราชจ้ะ
บ้านอีหลีอ้อหลอติลูก
แม่นจ้ะ
บ้านพ่อบ้านแม่อยู่หั้นแม่นบ่
แม่นจ้ะ
<laughs> เดินเดินไปเกือบถึง
โอ้ยยังไม่ออกเลย
เลี้ยวขึ้นบ่เห็นว่าติบ่เห็นน้องปายว่าติ
กูเห็น ยังไม่ออกเลย
อันสมปอกก็สิไปนำกันติลูก
ใช่ค่ะ
ไปนำกันกับน้องปาย
ใช่ค่ะ
เอาจั่งใดก็สู้ๆ
ให้น้องดูแลหนูค่ะไม่ใช่
<laughs>
แม่ว่าใครดูแลใครเอาดิอุ้ยแต่แม่ไม่ยอมไปถ่ายแล้ววันเนี้ย ชุดนี่แขวนเรียงแบบโอ้
เมียไข้ลงว่าแต่ลูกเด้ลูกวางช่วงอันเต้ยลาลงนี่ไข้
ย อันนี้นางเป็นระเบียบเยอะขึ้นค่ะ
เอาคอยบอกคอยสอนกันลูกอยู่นำกันก็คอยบอกคอยสอนน้อง น้องก็ยังน้อยอยู่สิบห้า น้อยอยู่แต่ก็ใหญ่แล้วล่ะ
อุ้ย
ใหญ่กว่าพี่สมปอกพุ่นน่ะ
<laughs>
<laughs> สมปอกจักปีกว่าลูก
ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
ก็มีบอก
อืมโตสุดแล้วแค่นี้แหละ <laughs> อย่าให้โตไปกว่านี้เลย
บอกแล้วอย่าเอานมให้หมากิน
เอารู้ได้ไง จริง
อันนมให้หมาแต่ว่าก็ของมากิน
หรือว่าเคยทำ
แม่ตอนตอนหนูประถมแม่เขาแจกนมโรงเรียนแล้วแม่เนาะ
บ่
ผมไม่อยาก
หนูเอามาให้ลูกหมากิน
เหมือนกัน
แล้วคนก็แซวไปแซวเรื่องจริงนะ
เราก็ฮักหมาเนาะลูก เราก็ฮักเนาะ
ค่ะ
เราฮักมันเนาะ
รักหมาแต่ไม่รักตัวเอง แล้วหมาก็เลยสูงเอาสูงเอา
<laughs> สมปอกก็ได้ <laughs> แต่หมากินเอากินเอาแต่คนบ่ได้กินนี่ติแล้วติ
เออ ไม่หนูไม่ชอบกินนมโรงเรียนไงมันจืดไง
แม่นอยู่แต่กี้แม่
ใช่
แล้วมันแบบ
ก็บ่มักคือกันล่ะ
มันมัน
ใช่
เด็กน้อยส่วนหลายก็สิบ่มักกินนมเนาะ
กลิ่นมันติดปาก
ไม่แต่ว่าครอบครัวหนูก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสูงแม่ก็ไม่สูงเท่าไหร่
แต่ว่าแต่ว่าก็มีอยู่เดะลูกที่ว่า อันมันนั่นแบบว่ากรรมพันธุ์เนาะ
ใช่
กินวิตามินเพิ่มความสูงไป
กรรมพันธุ์เราบ่ใหญ่บ่สูงแต่ว่า
อืม
ลางคนเขาเจ้าคันว่ากินนมก็ใหญ่อยู่เดะลูกก็ใหญ่กว่ากรรมพันธุ์ใหญ่กว่าพ่อแม่เราก็มีอยู่เดะ
เหรอคะ อ้าวเหรอ
ความสูง
เออคงสงสัย
ต้องกินวิตามิน
ไม่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วลูก
ทัน
พี่สมปอกอายุยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดแล้ว
ว่า ผู้หญิงอ่ะ ใช่ ฮะไป
สมปอกก็อยู่อั่น
ค่ะ
โคราชบ่ลูก
ไม่ค่ะหนูอยู่จันทบุรีค่ะแม่
เอออยู่จันทน์แต่ว่าอยู่จันทน์เลยแม่นบ่
ไม่ค่ะ
บ้านเกิด
บ้านเกิดอยู่นครพนมอยู่นครพนมแล้วแต่นี่ว่าย้ายไปทำสวนที่จันทร์ไงคะย้ายไปทั้งครอบครัว
อืมบ้าน
สวนทุเรียน
แล้วก็เหลือย่าย่ากับปู่อยู่
อืม
อยู่บ้านนครพนมก็เป็นสวนผลไม้เช่าเช่าเขาทำเช่าเช่าเป็นรายปี
สวนทุเรียน
แม่
เช่าเป็นรายปี
อยากไปทำไหม
ไปกินทุเรียน
อ๋อนึกว่าจะไปรับจ้างรับทุเรียน
<laughs>
โอ้ยไม่ไหวหรอกดูตัวดิ
น่าจะปีนต้นไม้เก่งเราอ่ะ
ไออันนี้
ที่เราไปใกล้ใกล้ อั่น เพิ่นพ่อบ่มาหาติลูก สมมุติ
มาอยู่ค่ะมาครั้งหนึ่งที่ว่าไปปลวกแดงค่ะ
ติ
อันนั้นก็
ไปปลวกแดง
ก็ร้อยกว่าโลอยู่ค่ะก็ก็ถือว่าใกล้สุดแล้ว <laughs> พ่อเขาก็อยากมาดู
เออ ก็อยากมาเห็นลูกสาวเนาะ คิดฮอดลูกสาวเนาะ
ใช่ แต่จริงๆ
มาเบิ่งลูกสาว
ไม่อยากให้มามาหนูยิ่งคิดถึง <laughs> ยิ่งอยากกลับ
<laughs> เอาเป็นหยังลูกอดเอาอดเอา
ค่ะ
คือนกนั่นล่ะ เราใหญ่มาเราก็สิบินหาเหยื่อหาอาหาร
ใช่
คือนกล่ะลูก เราสิอยู่ในรังในอันนี้นำพ่อเราก็อยู่บ่ได้
อันนี้ลิง ค่ะ
เราก็ต้องหาเลี้ยงพ่อนำบางเทื่อ เราก็ใหญ่แล้วเนาะ พ่อเราก็เฒ่าเราก็ต้องโบยบินหาอาหารเลี้ยงครอบครัวเราคือกันล่ะลูก บ่ว่าแต่สัตว์บ่ว่าแต่คนคือกันล่ะลูก เราใหญ่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยมันดังเด้อ
ใหญ่แล้วบ่ว่าสิให้แต่พ่อเราหาเลี้ยงก็บ่แม่นเนาะ
แม่นเด้อ ใช่
เราก็คือว่าล่ะลูก เราวันข้างหน้าเราก็สิมีครอบครัวแม่นบ่ล่ะ
ต้องไปบอกพ่อตุ้ยก่อนว่าอย่าเพิ่งบอกแม่ว่าจะกลับบ้าน
ข้างหน้า จั่งใดก็สู้สู้เด้อลูก พากันสู้สู้น้องปายก็สู้สู้อย่าเฮ็ดหน้าหยือหลาย
คนก็ยิ่งทักมาเยอะ
อืม สิว
ต้องใช้ครีม
ซื้อบอกน้องแหน่ลูก อันนี่
เดี๋ยวหนูแนะนำ
ครีมทาผิวน่ะซื้อนำ
ต้องใช้
ซื้อมาทา อือ
อาบน้ำเสร็จก็ทาผิวทาครีม
แม่น อาบน้ำ
เราเป็น ศิลปินแล้ว
นิ่มจัง
เราต้องใช้เด้อลูก
ใช่
เราต้องใช้ เนี่ยครีมแม่นครีมทาผิวน้ำหอม
กลิ่นตัวต้องหอมนะแม่เนาะ
เบิ่งให้น้องนำเด้อลูก
ใช่
น้องอาจสิบ่
นี่ก็ฉีดค่ะ
จั่งใดจั่งซี้นะ
ฉีดอะไรนะ
อาบ ไม่ได้ฉีดอาบ
ไม่ ฉีดอันนี้ไงฉีดฉีดชุดแม่
<laughs> ฉีดชุดบ่แม่นฉีดกับของว่า
เออ
สเปรย์สเปรย์ฉีดชุด
ฉีดชุด บางเที่ยเราต้องใช้เด้อลูก โคโลนโคหยังหมู่นี้เราต้องใช้เราเป็น เราเป็นสาวแล้ว
ใช่
เราบ่แม่นเด็กลูก เด็กน้อยเดะลูก บางเทื่อเราต้องอันนี้กับของขึ้นมานำ
อืม
เนี่ยเบิ่งแหน่ แขนผิวพรรณก็ดีเดะลูกนี่เบิ่งแหน่
ดีถ้ามันทาครีมอะไรเงี้ย
อือ ซื้อครีมทาผิวมาทา
เขาเรียกว่าผิวสีแทน เนาะแม่เนาะผิวสีแทน
แม่น สมปอกก็บอกน้องเบิ่งน้องเด้อลูก
ใช้
อือ อันใดบ่มีก็พาไปซื้อ
ไม่แต่บอกเขาก็ทำอยู่นะคะว่าให้พับชุดนู่นนั่นน้องก็ทำ
อืม เดี๋ยวมื้อใดว่าง มื้อใดบ่แม่บ่ยากแม่ มื้อนี้มื้อคืนแม่ไข้
<laughs>
แม่หนูซื้อรองเท้ามาแล้วนะ
ก็ซื้อตั่วลูก
รองเท้าหนู
<laughs> ซื้อซื้อ
ไม่ต่างกัน
บ่เข้ากับสุดเลย
ซื้อคู่งามงาม
ไม่ต่างกัน
บ่เข้ากับสุดเลย
เลย
โอ้ยไม่เป็นไรมันก็ใส่ได้ทุกชุดแหละ
เออ อันใดก็ใส่ได้คือเก่าล่ะลูก
แปลก
ใส่แล้วมันก็เดินได้เหมือนกันนะแม่เนาะ
ไม่ใส่ก็เดินได้
เออ เออ เออจริงๆเว้ย
<laughs> แม่เดี๋ยวดูอาของไปไป
จ้าเอาสมปอกกับสู้ๆเด้อลูก
ค่ะแม่
ห้ามท้อ อย่าท้ออย่าน้อยใจ
ค่ะ
วันข้างหน้าอาจจะเป็นวันของเรา
ค่ะ
เด้อลูก อย่าท้ออย่าถอย ว่าแต่เฮาบ่ท้อบ่ถอยเฮา เราต้องมีสักวันที่เป็นของเรา
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ในวงนี่ก็เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้ซุคนล่ะลูก
ค่ะ
ลูกเต้าซุคน ว่าแต่เฮา
ทุกคนดูแลดีหมด
เราแม่นเราคิดดีทำดี
ค่ะแม่
สิ่งดีๆจะตามมาลูก ว่าแต่เฮาบ่ไปอิจฉาริษยาผู้ใดเออ ให้เพิ่นเพิ่นอาจสิอันนี้ก่อนเฮาเพิ่นมาอยู่ก่อน
ค่ะ
เอาเฮามาทีหลังเฮาก็ เฮาก็คอยฝึกคอยซ้อมคอยขยันเฮาขยันไปลูก
ค่ะแม่
พักพักกันสิได้เอาอิหยังลงมาลูก
บ่ถ้าแม่บ่เข้าลูกก็สิแยกออกไว้
ถามถามพอหยุดเบิ่งนั่นล่ะถามพอหยุด พอหยุดอยู่หน้ารถบ่ สู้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 ต่อไปลูก
ก็สู้ต่อไปค่ะ
คือซะว่าแต่กี้เพิ่นหัง แต่กี้เพิ่นก็ บ่มีอิหยังคือกันล่ะแต่ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ๆก็ได้ ซั่วเพิ่นสิได้ฮอดปานนี้ก็บ่แม่นธรรมดาคือกัน พอหยุดแต่เข้ามาที่ใดหั้งเทิงเป็นคอนวอย เป็นคอนวอยทั้งตีเคียงเพิ่นใส่ไปหยังเฮาก็ต้องได้เฮ็ดแต่กี้ ค่าแรงก็บ่หลายบ่มีทิปบ่มีมาลัยคือซุมื้อนี้ซ้ำ ซุมื้อนี้เรายังว่าโซเชียล ได้ทิปได้มาลัยเด้กำลังใจจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นนำ เพิ่นให้กำลังใจเราบ่แม่นธรรมดาเด้ลูกพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะ บางคนก็ให้มาลัยมาโอนมาลัยมาฝากมาลัยมา บางคนก็ให้กำลังใจมาเราก็ ว้ายได้กำลังใจจาก เอฟ ซี ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อลูกเพิ่นให้กำลังใจเรา
มันมันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายเนอะที่แบบคนจะ
แม่น
ติดตามเราเยอะอะไรเงี้ย
มันบ่แม่นเรื่องง่ายเราก็
มาอยู่จุดนี้ได้ก็ <laughs> สุดยอดแล้วค่ะ
แม่นมาถึงจุดนี้ได้ก็บ่ธรรมดาแล้วลูก ซั่วเพิ่นสิรับเราเข้ามาก็บ่แม่นธรรมดาคือกัน ค่อยเป็นค่อยไปลูกคันแม่นแม่นเราบ่ได้มาอยู่เด่นเด่นในจุดนี้ ต่อไปบอสเลาก็ หาเอาไปอยู่รถแห่จั่งซี้ อยู่รถแห่เราก็เด่นคือกันเดะลูกอยู่รถแห่ เราก็เด่นได้เหมือนกัน แต่เราบ่เรียกเราอย่าอย่ามีข้อแม้ อย่ามีข้อแม้กูจั่งซั้นผู้จั่นจั่งซี้ กูคือบ่ได้คือผู้อื่นเขาจั่งซี้ อย่าไปคิดจั่งซั้นเด้อลูกอย่าไปท้อ อย่าไปท้ออย่าไปน้อยใจ แม่อยู่มาในจุดนี้ไว้เจ้าจักปีแล้ว สามสิบปีสี่สิบปีแล้วนะ
โอ้
แม่อยู่แม่มาอยู่ในสาวน้อยนำสาวน้อยแต่ออกโรงเรียนปหกพุ่นเด้
โอ้
แม่มาเป็นแดนเซอร์ว้ายลำบากบักคัก
นานมาก
แตาค่าแรงร้อยร้อยหนึ่งจากร้อยหนึ่งมาเป็นร้อยซาว
โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยค่ะ
แต่กี้ค่าแรงค่าแรงบ่หลายแต่กี้ แต่ว่าเงินเราหั้งเป็นราคาเนาะ มันบ่นี่คือเดี๋ยวนี้ ค่าเงินเรา
ค่า
อ่ะ
ค่าใช้จ่ายก็ขึ้น
ส่ำนั้นล่ะลูกสู้ๆของไปเก็บไป
ค่ะขอบคุณมากค่ะแม่
สู้ๆลูกสู้ๆจ้ะ แม่สิคอยเป็นกำลังใจให้
ค่ะ
จ้าเดินทางปลอดภัยลูกเดินทางปลอดภัยจ้า จ้า สู้ๆลูกสู้ๆ
ค่ะแม่